โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวเลสตี้ กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับพี่เนี่ยจะมา cast เกม GTA 5M แต่ว่าไม่ใช่ roleplay นะครับทุกคนวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาเปิดโลก Survival ใหม่นะครับในเกม GTA นะครับก็คือ Star Survival นะครับจะเปิด CBT เนี่ยวันที่ 18 นี้นะครับก็สามารถเข้าไปจอยลองเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้ TS นี้นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าเกมกันเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปเกรียนเพื่อนผมด้วยผมทำของเกรียนเพื่อนไว้เยอะมากๆนะครับคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามาลีเนี่ยจะไม่อยู่ 3 วันนี้ใช่ไหมครับทุกคนมันก็เลยแบบจะอัดคลิปแต่ช่วงที่มันจะอัดคลิปเนี่ยแหละคือผมเนี่ยจะไปเกรียนมันซ้อนแผนเข้าไปอีกนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมัน stream อยู่เดี๋ยวรอมันลง stream ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเข้าเมืองกันเลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Star Survival นะครับก่อนไปรีวิวเซิร์ฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะ test ของที่ผมจะแกล้งเพื่อนก่อนนะครับทุกคนผมจะมีก็คือพวกปลอมเป็นซอมบี้แล้วก็แบบเสกซอมบี้แล้วก็ปืนยิงปืนกล้วยอ่ะคือไม่ใช่ปืนกล้วยหรอกมันคือปืนยิงแบบแล้วก็เด็นไกลๆกับปืนยิงแล้วผีหลอก แล้วเป็นผีที่แบบเป็นรูป AI อ่ะคือผมอะเอารูปจาก AI มาคือแบบรูปแบบน่ากลัวมากเดี๋ยวผมไปดูก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้คือปืนยิงไกลนะครับทุกคนส่วนอันนี้เนี่ย น่าจะเป็นปืนผี อันเนี้ยปืนผีหลอกคือผีมันจะแบบแพร่อย่างนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมารีวิวในเซิร์ฟเวอร์นะครับว่าเข้ามาเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับทุกคนอันดับแรกเลยเราต้องมีพวกแบบเนี่ยพวกขุดไม้แล้วก็จีเหล็กนะครับทุกคนจีเหล็กเหมือนผมน่าจะยังไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดู อ่ะมีหมดเลยอันนี้เป็นเครื่องจีเหล็กอ่ะอันดับแรกเลยเนี่ยเราสามารถตัดต้นไม้ได้ทุกที่เลยนะครับที่มันเป็นต้นไม้อย่างนี้นะทุกคนเห็นปะ เราก็จะสามารถตัดไม้ได้เลยไม้ก็จะเข้าขวามือเห็นไหมพวกจีเหล็กเนี่ยเราก็สามารถวิ่งไปที่รถได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโซนที่มันแบบจีเหล็กเยอะๆน่าจะอยู่โซนนี้ นี่เราต้องกด search เราก็จะได้พวกแบบทั้งโทรศัพท์ทั้งเศษเหล็กเราต้องกด ultimate มันก็จะเป็นการฟาร์มแบบไม่จำเจนะครับทุกคนอันนี้ก็สามารถไปฟาร์มได้มีไม้มีเหล็กมีหินนะครับหินเราก็สามารถไปทุบหินได้เลยนะครับหาหินก่อนแต่ซอมบี้ที่เนี่ยจะเห็นตรงกันนะครับทุกคนแต่ว่าจะได้แบบผู้เล่นน้อยผู้เล่นอาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเพราะว่าเราอยากทำให้แบบผู้เล่นเห็นตรงกันอะ get ไหมทุกคนดูมันจะสนุกกว่ามันจะได้อรรถรสกว่านะครับเดี๋ยวผมขอหาซอมบี้ก่อน feel ยิงอะมันแน่นอนนะครับทุกคน เนี่ย feel ยิงมันก็จะเป็นแบบ ปืนก็จะมีหลาย tier นะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูปืนก่อนแล้วกัน label ก็จะมีตาม label ตามนี้เลยก็คือวงเขียวเนี่ยก็จะเป็น safe zone นะครับแต่ว่า label เนี่ยจะมีแค่ label บนกับ label กลางส่วนวงแดงเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบของที่มันฟาร์มเยอะๆตรงนั้นก็อาจจะอันตรายนิดนึงมันจะเป็น red zone ของได้เยอะแต่ว่าคนก็อาจจะไปชุกชุมกันนะครับแล้วก็ พวกเตียงเงี้ยเราก็สามารถกดตั้งเตียงกันได้เวลาเราตายอย่างเงี้ยเราก็จะมากลับมาเกิดที่เตียงเราก็คือเป็นวิธีการเล่นของตี้นั้นละกันอ่ะเพราะว่ามันก็คงน่าจะไม่เล่นคนเดียวหรอกถูกไหมล่ะแต่ถ้าเล่นคนเดียวก็น่าจะเล่นไหวอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะผมก็เองก็ไม่เคยเล่นแนวซอมบี้แบบคนเดียวไงส่วนใหญ่มันจะเป็น roleplay ไงแต่อันนี้มันคือแบบเป็นแนวซอมบี้นะครับมีบอสมีอะไรเห็นตรงกันหมดนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมลองไปดูเลเบลให้ว่าปืนเนี่ยมันมีจำพวกอะไรบ้างนะครับนะปืนมันก็จะมีประมาณนี้อาวุธ tier 1เนี่ยอันนี้มันมีแจกตามผีอยู่แล้วนะครับอาวุธ tier 2ก็จะมี AK มี G36 มี M16 tier 3เนี่ยก็จะมี FAMAS IMI SCAR นะครับแล้วก็ tier 4ก็จะเป็นแบบลูกซองแล้วก็ SVD จริงๆมันมี tier 5ก็คือพวก snipe แต่ว่าเราจะไม่มีการ craft นะครับจะเป็นการฟาร์มจากบอสอย่างเดียวเลยก็มันแน่นอนมันแน่นอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอาวุธแบบเหมือนกันเหมือนกันส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกาะเฮ้ยเกาะอยู่ไหนวะ เกาะอยู่นี่เกาะอยู่นี่พวกเกาะพวกยาก็จะอยู่ในนี้หมดนะครับเป็นของเล่นอยู่ในนี้หมดนะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้ก็จะมีเกาะ50เกาะ100เกาะ125ยารีเลือดบังเกอร์อะไรแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองพาไป field ยิงดูส่วนอันนี้ก็จะเป็น teleport ว่าเราจะไปไหนเมื่อกี้ผมตั้งเต็นท์ตรงนี้ผมก็ไปตรงนี้ได้เห็นไหมเราก็จะกลับมาอยู่ตรงเต็นท์เราเวลาเราตั้งเต็นท์เนี่ยเราก็ต้องไปตั้งที่แอบหน่อยให้คนเขาไม่รู้นะครับทุกคนเพราะว่ามันสามารถทำลายกันได้ก็คืออยู่ที่วิธีการเล่นนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไป field ยิงให้ทุกคนดูฮัลโหลครับพี่อาร์ตอยู่ไหมเดี๋ยวมาลองยิงเล่นกับผมหน่อยมา ผมจะอาจจะโลกๆหน่อยนะเพราะว่าผมเองก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันเกมเนี้ย หมายถึงแบบอย่างเงี้ย เฮ้ย เชี่ยตื่นเต้นไหวเฮียไม่ได้เล่นเกมตื่นเต้นแบบนี้นานมาละ ตายดิเฮีย <laughs> ส่วนคนที่ตายเนี่ยสมมติถ้าเราเป็นศัตรูเนี่ยเราก็ยิงซ้ำแล้วก็เก็บของเลยสมมติแต่ถ้าเราเป็นเพื่อนเนี่ยเราก็สามารถกด E ดึงได้นะครับทุกคน อันนี้เราก็จะชุบเพื่อนขึ้นมาโดยที่เราจะไม่เสีย AED นะแต่ถ้าเพื่อนตายแล้วเดี๋ยวผมลองดู อันนี้คือเพื่อนตายแต่ว่าเพื่อนยังไม่กดเกิดอ่ะเราก็ชุบได้อีก แต่ว่าอันนี้เราจะเสีย AED นะครับทุกคนซึ่ง AED กูไม่มี ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็ประมาณนี้จนกว่าเพื่อนจะไปกดเกิดพี่อาร์ตลองกดเกิดหน่อยถ้าพี่อาร์ตอยู่ท่าเนี้ยผมสามารถชุบได้ภายในระยะเวลา2นาทีนะครับพี่อาร์ตกดเกิดเลยครับเดี๋ยวผมจะลองเก็บของนี่พอพี่อาร์ตกดเกิดของก็จะ drop แบบนี้นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรารอเพื่อนเราเนี่ยลง stream แล้วก็รอไปเกณฑ์มันกัน
15 minutes later.
โอเคนะครับทุกคนคือตอนนี้เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมันเริ่มอัดคลิปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอดูก่อนเมื่อกี้มันอยู่แถวนี้ไม่ใช่มันขับรถไปไหนแล้วหรอผมเปิดเสียงฟังมันก่อนนะ
Star Survivor นะครับ
สตาร์เลย
ก็พี่จะมารีวิวให้ดูนะครับ
เพราะว่าเพื่อนผมอะ
วิธีการฟาร์มนะครับ
จะมัน
แล้วก็ปืนนะครับ
ไม่อยู่ไง
ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะครับแต่บอกเบื้องต้นก่อนนะครับ
เอ้ยมันอยู่ไหนวะ
ว่าอันนี้จะเป็นรูปเกมแนวใหม่เลยนะครับ
มันอยู่ไหนวะ
ครับอย่างรถอันนี้นะครับมันขึ้นสนิมเนาะเราแวะข้างทางอย่างนี้ก็ได้ครับเห็นไหมแล้วเราก็เอาขวานเนี่ยครับ
ผมเจอมันแล้วนะครับทุกคนนี่นี่ผมเจอมันแล้วผมเจอมันแล้วผมเจอมันแล้ว
ขวานหรือเหล็กเนี่ยครับ
เดี๋ยวผมจะเสกซอมบี้ก่อนเลยอันดับแรก
มาจามเนี่ยครับตรงที่ขุดเหล็กนี่ทำอย่างนี้นะครับเฮ้ยไอ้ภูมิทำไมไม่ได้เหล็กวะน้อง
กด ultimate พี่
อ๋อกด ultimate นะเฮ้ยเอาใหม่หนึ่งสองสามกด ultimate นะครับ
ผมเสกซอมบี้มา
ภูมิไม่ได้ภูมิมึงอะไรเนี่ย มันทำไม่ได้
ไม่รถคันนี้ไม่ได้มันต้องรถทีเหล็กแบบนี้นี่
อ๋อต้องเอาจีลิกอ๋อโอเค
ต้องคันนี้
เออโอเค
คือผมมันรู้นะครับว่าผมอยู่นี่เพราะว่ามันมีตัวเดฟ
ต้องใช้ที่จีนะครับ
อุ้ย
โอเค
ซอมบี้พิษซอมบี้พิษ
1 2 3นี่นะครับเราก็จะมาจีเหล็กนะครับในการที่กด
นี่นะครับ
alternate นะครับแล้วก็กดจีอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมเราก็จะได้เศษเหล็กเราก็เก็บออทั้งหมดเลยวิ่งเข้าไปหารถกด alternate อย่างนี้เลย
อัลติเนต
อีกรอบหนึ่งแล้วก็กดนี่ครับคลิกเข้าไป
มันอยู่ไหนวะเอาอยู่นู่นเดี๋ยวผมจะเอาผีบอสไปแกล้งมันนะอันดับแรก
ง่ายๆครับแล้วก็ได้เหล็กแล้ว แล้วก็เอาไปโพเหมือนปกติเลยนะครับเหมือน
ผ
FiveM ทั่วไปนะครับผม
ีบอสผีบอสผีบอส
นี่จีไม่ได้นะครับ ที่จีไม่ต้องใช้อะไรจีเลยนะครับมาแค่ตัวเปล่าก็จีได้เลยนะครับแค่กด alternate แล้วก็ใช้เมาส์นะครับในการเลื่อนอย่างนี้เห็นป่ะคลิกเอานะครับแล้วก็กดคำว่า
ผีบอส โอเค แล้วผมก็จะแปลงตัวเป็นซอมบี้นะครับ
search นี่ครับแล้วก็กิฟเลยประมาณนี้เราก็จะได้เป็นเศษเหล็กนะครับ
ผมเป็นซอมบี้แล้วผมเป็นซอมบี้แล้ว
นี่เอาไว้ทำ craft ของที่เลเบลโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็หาขวานนะครับเอามาทุบเป็น
เฮ้ยกูจะตาย
ต้นไม้นะครับเราก็ต้องการต้นไม้ด้วยไปทำการเอาเป็นอาวุธนะครับนี่นะครับกด alternate เหมือนเดิมเราเจอต้นไม้ที่ไหนเราสามารถฟาร์มได้ที่นั่นเลยนะครับ
Nice.
อันนี้เราก็สามารถยิงผีเพื่อเอาค่า EXP นะครับไปอัพ
อ่า
skill นะครับ
อ่า
ในตัวละครของเรานะครับแต่คนดูน่าจะเข้าใจอยู่แล้วครับเพราะว่าผมอธิบายแบบไม่งงเนาะหลังจากนั้นก็ซอมบี้มีอะไร drop ไหมเราก็มาดูนะครับ
โอเคผมมีสนับแล้ว
ว่าซอมบี้ก็ไม่มีที่อะไร drop นะครับเฮ้ยเอาใหม่1 2 3 <coughs> พวกซอมบี้ก็ไม่มีอะไร drop เลยนะครับก็น่าจะได้แค่ EXP นะครับโอเคครับ
แป๊บนึง
อะไรน้อง
มันกด E หาของในศพได้
โอ้เลยมึงไม่บอกแต่แรก กูคัดเป็น10 นาทีแล้วเนี่ย1 2 3โอเคครับเราจะมากด E ตรงซอมบี้นะครับนี่นะครับโอ้ยได้ของได้เงินเขียวขวามือนะครับเห็นไหมมันจะได้อุปกรณ์บอกเห็นไหมเงินเขียวได้เงินด้วยนะครับ
ผมเป็นซอมบี้สนับ <laughs> ผมจะไม่ตายไปแล้ว
สามารถเก็บได้ เห็นไหมครับ นี่ครับซอมบี้นะครับอุ้ย
เป็นไรพี่
ไอ้กูตายกูโดนซอมบี้กัด
บ้าซอมบี้พี่
ไอ้กูตายชุบกูก่อนแล้ว
โดนที่ไหน โอเค
มันวิ่ง2ตัวเนี่ย
ครับผมชุบแล้วผมชุบแล้ว
เฮ้ย
พี่โดนซอมบี้อะไรค่ะ
ซอมบี้ตัวสีแดงกับสีน้ำเงินก็นึงยิงแม่งกัน
ซอมบี้โหดๆเยอะนะผมบอกให้
1 2 3ซอมบี้ก็จะมีโหมดโหดกับไม่โหดด้วยนะครับก็ระวังนะครับแบบนี้ นี่มีปืนก็จะสบายนะครับก็จะยิงที่หัวนะครับอย่างนี้เลยนะครับ
ซอมบี้เล่นลิ้น ซอมบี้เล่นลิ้น
เรียบร้อยครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ดมศพในซอมบี้ได้นะครับ สำหรับสายหิวของสายฟาร์มก็ได้นะครับอุ๊ย ไอ้ภูมิกูโดนซอมบี้กัดเลย
อะไรพี่ โอ้พี่เล่นเป็นไหมนี่
เป็นไอ้ที่มันต่อยกูทีเดียวตายมันกัดหรือมันต่อยกูเนี่ยมันต่อยกูเนี่ย
ไม่พี่ปล่อยมันตีนานเกินเปล่าซอมบี้เนี่ยมันตีทีเดียวตาย
โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปที่เลเบลนะครับก็จะระวังซอมบี้กันด้วยนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นบอสหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มันจะมีบอสซอมบี้ใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ อันนี้เราเล่นเป็น clan นะครับไม่ใช่เป็นแก๊งนะเขาเรียกว่า clan นะครับหรือว่าเรียกว่าแบบวอลกิวอะ พวกรถข้างทางอย่างเงี้ยขี่ได้นะครับฟาร์มสบายแต่ว่าต้องเอาชีวิตรอดด้วยนะครับมันก็จะมีกฎนะครับไม่สามารถยิงกันเมื่อได้นะครับ
ฮะ
แล้วโอ้ยไอ้ผมโกงไปยังไงเนี่ยน้อง
มันมีทางไปพี่ฝั่งขวาพี่ต้องไปฝั่งขวา
โอ้มึงไม่บอกกูแต่แรก
ไม่พี่ก็ดูดิมันเปิด
โอเคหนึ่งสองครับ
ผมมีปืนผีด้วยนะ
โอเคครับเดี๋ยวผมกำลังมุ่งหน้าไปที่เลเบลนะครับ
เดี๋ยว
ภาพสวยโอ้โหดูดิครับ
โอเค
FPS วิ่ง200กว่าเลยนะครับ
อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเป็นปืนผี
ไม่หน่วงไม่แหลกการันตีแน่นอน แน่นอนจริงๆครับถ้าทุกคนเบื่อนะครับแบบว่าไอ้เหี้ยภูมิไอ้เหี้ยมันมายังไงเนี่ย
ไม่พี่เป็นอะไร
ไอ้เหี้ย ไอ้มันมายังไงอ่ะโดนบอสเหรอ
พี่ไม่มีพี่เป็นไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูจะได้ผีบอส
มันเป็น quest ป่ะพี่เส้นนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันเสียงแบบแห่แห่ตกใจเลย
ใช่เหรอ
อันนี้หาจริง
ผมขับผ่านผมไม่เคยเจอ quest อะไรแบบนั้นเลยนะ
เป็น quest เหรอไอ้เหี้ยอย่างนี้คนช็อกได้นะเฮ้ย
ใช่
ไอ้เหี้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว
แต่ว่าแสดงว่าบอสอยู่ใกล้ๆป่ะพี่มันเป็นแบบพวกบอสแบบปล่อยผีเปล่า
เฮ้ยไอ้ โอ้ เฮ้ยมันเจอจริงๆนะนี่
แต่ quest นี้หายากนะผมเคยไปคุยกับเขาเขาบอกมันเป็น
ไม่มันเห็นเหมือนบัน
quest rare
jump scare อะที่ไอ้คิงมันเคยเอาเข้ามา
มันเป็น quest เขาทำแบบเซอร์ไพรส์ผู้เล่นเปล่า
มันน่ากลัวจริงมันน่ากลัวจริงเว้ย
ไม่รู้มาต่อนะภูมิมึงเงียบก่อนดิ
อันนี้มันน่ากลัวโคตรโคตรเลยคือ
โอเคครับพี่
ต้องปิดเสียงด้วยว่ะไอ้เหี้ยไม่น่ากลัวไอ้เหี้ยต้องเอาออกนะหัวใจวาย
ผมเอา คือ คือผม
เสียงอะ
เอารูปผีอะเราเอาแบบไม่ใช่รูปผีใน Google อะ
นี่นะครับเลเบลนะครับก็เราก็จะมาที่เลเบลอยู่ตรงนี้เลยเราสามารถ mark ได้มันก็จะบอกว่าเหลืออีกกี่โลกี่เมตรนะครับอุ้ย
คือเอาแบบ เอาใน AI อะ อันนี้ปืนยิงวิ่งนะ
กูชนต้นไม้เหี้ยกระเด็นอีกแล้ว นี่นะครับ
มันไปไหนวะ กระเด็นไปไหนวะ
ตั้งโล่ได้นะครับนี่เห็นไหม
มันกระเด็นไปไหนวะ
เหมือนในเกมวอซีเลยนะครับเห็นไหมนี่
เอ้ยมันกระเด็นไปไหนวะ
เราสามารถตั้งโล่ได้นะครับ
เอ้ยมันกระเด็นไปไหนวะก็ดู
อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกทุกคนเลยนะครับสายพวก macro ไม่สามารถใช้ได้นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ฝีมือล้วนๆนะครับความคมไม่คมอยู่ที่ฝีมือ
ใช่ครับ เอ้ยมึงนะเหลืออะไรอีกวะ
นี่ครับกิ้งปั๊มยาปั๊มโล่อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยครับ
จริงๆก็หมดแล้ว คือผม ไม่ได้ทำอะไรแกล้งไว้เยอะไง
ผมว่ามันแน่นอนครับ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้เราถึงเลเบลเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเก็บรถนะครับ นี่นะครับเป็นที่เก็บรถนะครับ
ผมเอาบอสไฟฟ้ามานะ
เก็บไม่ได้เชี่ยช่างแม่งเถอะโอเคครับเราไม่อยากเก็บรถนะครับเรากลับไปดีกว่าไม่ต้อง เสียเวลาโอเคนี่ครับเป็น rebel safe zone ไม่ยิงไม่ได้นะครับ
เฮ้ยบอลไฟฟ้าอยู่ไหนวะ
ทำอะไรไม่ได้ ถ้าตีง่ายๆก็เหมือนหน้า safe zone อะเอาไว้แบบ trade ของกันรับซื้อของกันนะครับ นี่ครับก็จะมีตู้แบบให้ครับ อันนี้ NPC ที่แบบว่ารับซื้อของเนาะเห็นไหมพวกเหล็กทองอะไรอย่างเงี้ยครับ ทั่วไปครับ เป็นเงินเขียว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกเลือกจุดเกิดครับ นี่ NPC ตัวนี้เลือกจุดเกิดได้ว่าเราจะเกิดตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
ลวก ลวกจุก โอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับก็สามารถมา enjoy กันได้ก็คือวันที่18นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ